เอ้ย นี่ครับผม สูตรส้มชะโดนะครับผม เนื้อผ่านการสับเรียบร้อย เบิ่ง สีเนื้อขาวจูนพูนครับผม นี่ผมใส่ถ้วยกาไก่ครับผม หนึ่งถ้วยตวง แล้วก็เกลือครับ ผมสิใส่ก้นถ้วยครับผม แล้วปาดให้เสมอ ปาดคือปาดเกลือให้เสมอ นี่ก็คือเดี๋ยวเฮาเอาลงมาในนี่ครับผม เนี่ยครับผม ราวๆ นี่ นี่ก็คือการตวงมาเถอะครับพี่น้อง พุ้นนะ เนื้อชะโดสับ โอ้ย เนื้อขาวจูนพูนพี่น้องเอ้ย ผมสิเติมให้เสมอปากนี่พอดีครับผม โอเค ลงโคกครับผม แล้วก็เกลือเราก้นถ้วย <laughs> ใส่ก้นถ้วยครับผม อีกจักนิดครับผม อีกจักนิดครับ นี่ครับผม เกลือก็คือเสมอก้นถ้วยก็คือว่าใส่ได้ครับผม นี่ หลังจากขั้นตอนนั้นเขาก็สิมาตำ ตอนนี้เขาก็มีกระเทียมอยู่ในก้นครกอยู่แล้วครับผม แล้วก็ทำการตำแล้วก็ผงชูรสอิหยังเขาก็ใส่ลงไปครับผม ส้มชะโดสิประมาณนี้ครับ